รายงานน้ำหนักยายหนูกันยาล่าสุด 180 กิโลกรัมแล้วนะครับ ใช้ชีวิตแบบ slow life น้ำหนักก็ขึ้นแบบ slow life เหลืออีก 1 เดือนแล้วนะครับ น้องจะครบ 1 ขวบ น้ำหนักของยายหนูจะถึง 200 ไหม รอลุ้นกันนะครับทุกคน เรื่องน้ำหนักเนี่ยไม่สำคัญครับ รอได้ เรื่องสำคัญคือสุขภาพที่ดีของน้องกันยา ซึ่งแน่นอนครับ ฟาร์มช้างภัทระและทีมงานดูแลน้องด้วยความรัก และความเอาใจใส่อย่างดี ขอบคุณครับ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจพี่ๆก็พาน้องออกไปเดินเล่นออกกำลังกายกับครอบครัวของน้องครับ
ที่ฟาร์มช้างภัทรนะอยู่มากๆเลยนะคะทุกคนน่ารักกันยาหมดทุกคนเลยค่ะดูแลกันยาดีมากๆเลยแหละกันยานะได้ออกไปวิ่งเล่นเดินเล่นทุกวันมีความสุขจนใจฟูมากๆเลยค่ะกันยาจะตอบแทนทุกคนด้วยการเป็นเด็กดีของทุกคนนะคะสู้ๆค่ะ